อันนี้ต่อเนื่องนะคะ เร็วมาก เป็นอุโมงค์ที่เจ็ด ที่ญี่ปุ่นก็ทราบกันอยู่ว่าเขาจะเจาะภูเขาเพื่อการเดินทางที่รวดเร็ว เอาละ อุโมงค์ที่แปดแล้วค่ะ แต่อุโมงค์นี้สั้นมากเลย ไปแป๊บเดียวเอง ก็จะถึงอุโมงค์ที่เก้า ขับรถที่นี่เขามี speed limit ว่า แปดสิบ กิโล ถึง ไอ้รถบรรทุกคันนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศควรจะหนาวน้อยลง เพราะว่าวันพรุ่งนี้คือวันที่สองกุมภาพันธ์กับสามกุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันสุดท้ายของฤดูหนาว แต่หิมะบางแห่งก็ยังตกอยู่ รู้สึกเส้นทางของเราจะผ่านภูเขามาหลายลูกนะคะ อันนี้เป็นอุโมงค์ที่สิบ ก็ได้เป็นภูเขาลูกที่สิบ ที่เขาเจาะผ่านทะลุมา อ่า เราเจอพรรคพวกเราแล้ว รถตู้ รถบรรทุก เราผ่านเข้ามาแล้ว อุโมงค์เขามีความสวยงามและก่อสร้างที่คล้ายกันมาก สังเกตดูว่าหิมะเริ่มหายไป แต่กลายเป็นฝนแทน ช่วงนี้ค่อนข้างเป็นทางราบ เหมือนกับว่าภูเขาน้อยลง ไม่ต้องเจาะภูเขาเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีบางเส้น รู้สึกเราผ่านมาทั้งหมด สิบ อุโมงค์นะคะ เมื่อกี้นึกว่าจะไม่มีหิมะตก พอผ่านมาจากฝน มาอีกช่วงหนึ่ง หิมะตกใหม่ค่ะ ถึงแม้จะเป็นทางราบไม่ได้บนภูเขา แต่หิมะตกสังเกตดูว่าจะเป็นเกล็ดเล็กลงมา ไม่เหมือนตอนที่ เอ่อ อยู่บนภูเขา
この先、左からの合流車両に注意してください。
หิมะเริ่มตกหนัก เส้นทางเดินรถบางแห่งก็จะมองไม่เห็นด้านหน้า กลับไปเหมือนเดิมค่ะ คือตกหนักอีกแล้ว